สทนช.สั่งเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพล พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วค่ะ และคาดว่านะคะจะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดอุบลราชธานี อิทธิพลเนี่ยจะทำให้ทางภาคอีสานเหนือและก็ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ เขื่อนใหญ่เนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงค่ะ สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศตอนนี้ภาพรวมอยู่ที่ 88% ถือว่าเยอะมากนะคะ ที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษก็คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และก็เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ ตอนนี้ปริมาณน้ำเกือบเต็มความจุแล้ว ถ้าฝนจากพายุมาอีกเนี่ยระดับน้ำอาจจะล้นจนเป็นอันตรายได้ สทนช.นะคะ หรือว่าสำนักงานทรัพยากร น้ำแห่งชาติ ก็ไม่รอช้าค่ะ ได้มีมติให้กฟผ.ปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลแบบขั้นบันไดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ในอัตราสูงสุดไม่เกิน 60 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ เพื่อพร่องน้ำหรือทำพื้นที่ให้ว่างในเขื่อน ไว้รองรับฝนก้อนใหญ่ที่จะมาพร้อมกับพายุนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในท้ายเขื่อนจะต้องระมัดระวังค่ะ แม้จะมีการระบายน้ำนะคะ แต่ก็คำนวณเอาไว้แล้วค่ะ ระดับน้ำในแม่น้ำปิงด้านท้ายเขื่อนจะสูงขึ้นไม่เกิน 20 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ถึงจะขึ้นไม่เยอะแต่ก็ยังประมาณไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนภูมิพลในจังหวัดตาก กำแพงเพชรและนครสวรรค์ต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด จุลพันธ์เตือนอนุทินอย่าอารมณ์ร้อนฉิงยุบสภาค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ออกมาส่งสัญญาณถึงคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีค่ะ บอกว่าที่คุณอนุทินนะคะ เปรยว่าถ้าโดนฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย อาจจะยุบสภาทิ้งไปเลย เพราะไม่อยากโดนด่าฟรีบนเวทีสภานะคะ คุณจุลพันธ์บอกว่านายกเนี่ยอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยค่ะกับเรื่องนี้นะคะ การซักฟอกเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยค่ะ มันคือกลไกที่ให้ฝ่ายค้านมาตรวจสอบและตรวจการบ้านรัฐบาลนั่นเองนะคะ ถ้าทำทุกอย่างถูกต้องไม่มีเรื่องทุจริต หรือไม่มีเรื่องที่ต้องมาปัดเป่าคดี ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลนะคะ ขึ้นเวทีสภาชี้แจงไปเลย หน้าที่ฝ่ายค้านคือตรวจสอบไม่ใช่ด่า ถ้ากลัวการตรวจสอบก็เท่ากับว่าไม่อยากให้ใครดูการทำงาน คุณจุลพันธ์ยังแอบบ่นนะคะว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ดูจะช้ามากๆ แถมยังจี้เรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ที่ดูเหมือนว่ายังแก้ไม่ตกอีกด้วยค่ะ เชียงรายเริ่มมีหมอกหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นทาง อัปเดตสถานการณ์ที่เชียงรายกันหน่อยนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยหมอกลงหนาจัดมากค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางสำคัญสำคัญ ถนนบายพาสตะวันออก แถวหน้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็คือเข้าขั้นวิกฤต มองเห็นได้แค่ 50-100 เมตรเท่านั้นนะคะ หมอกเริ่มปกคลุมตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้าและหนาแน่นที่สุดในบางช่วงค่ะ ทำให้คนขับรถต้องเปิดไฟตัดหมอกและต้องเบรกชะลอความเร็วกันแทบตลอดทางนะคะ ผลก็คือทำให้การจราจรติดขัดเคลื่อนตัวได้ช้ามาก โดยเฉพาะบริเวณแยกสนามบิน ใครที่ต้องใช้เส้นทางนี้หรือว่าถนนใกล้เคียง ขอให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ